Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึงภารกิจอีเวนต์มันกลับมาแล้วความมืดที่แท้จริงนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ของซีรีส์กันดั้มบาบาทอสนั่นเองนะครับผมโอเค จากลักษณะนะที่ผมแตะๆจับๆมานะครับ มีความรู้สึกว่ามันเป็นอีเวนต์คั่นเวลานะครับผม ก็เลยไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากนะ แล้วก็เป็นอีเวนต์เก่าที่วนมาให้เราเล่นด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเขียนว่ามันกลับมาแล้วนะครับ โอเค เราไปดูของรางวัลรวมกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ขอสารภาพก่อนนะ อีเวนต์นี้ผมเล่นไปซะเยอะเลยนะครับ สายฟ้ามันจะหมดอายุ นั่นแหละ ก็เลยต้องรีบเล่นนะครับผม เอาละเริ่มแรกนะครับ ก็คือจะมีถัง EN นะครับผม ถัง EN ของกันดั้มบาบาทอสลูปัสเล็ก 5 ดาวนะครับ แล้วก็ ถัง EN ของกันดั้ม คิมาริสเวด้า 5 ดาวด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับผมก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเนาะ ดูกันซิว่ามีอะไรกันบ้างมีถัง EN ของ Mobile Suit 4 ดาวตัวใหม่ด้วยนะครับ ชื่อว่า Regenerate Julia นั่นเองนะ เป็น 4 ดาวสายสนับสนุนนะครับ ในตู้นี้ จริงๆแล้ว เขาเอาอีเวนต์ใหม่มาใส่เลยก็ได้นะ แต่ว่า เหมือนขี้เกียจทำหรือเปล่า หรือยังไง หรือว่าเขาเอาเวลาไปทำ Mobile Suit ตัวใหม่นะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะ เพราะว่าตอนนี้ Mobile Suit ตัวใหม่ที่โผล่เข้ามาก็อย่างที่เราเห็นเนาะเป็นซีรีส์ของคอสบนนะครับผม ต่อมานะครับ200,000 แต้มเนี่ยก็จะมี 3 ดาวของ ออก้าชิเดนนะครับผม ชิเดน ออก้าชิเดนนะครับ ตัวนี้ ก็เป็น Mobile Suit สายสนับสนุน 3 ดาวนะ เมื่อไหร่เขาจะเลื่อนขั้นเป็น 4 ดาวสักทีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมอาจจะสุดอยู่ที่ 800,000 แต้มนะครับ ตามนี้เลย ในส่วนของการแลกแต้มนะครับผมก็ชูโรงมาเลยนะ คือ Mobile Suit ตัวใหม่ 4 ดาวนี้นะครับ Regenerate Julia นะครับผมราคาก็อยู่ที่ 1 ล้านแต้มนะครับผมในการแลกเนาะก็จะเทียบเท่ากับ Mobile Suit 5 ดาวของซีรีส์ Iron Blood นั่นเองนะครับ โอเค ถัดมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็น Mobile Suit ตัวเก่าลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะ ราคาอยู่ที่ 600,000 แต้มนะครับผม แล้วก็มีใบปลดช่องนักบินเสริมด้วยนะครับ ราคา 750,000 เองนะครับผม ถ้าหากว่าผู้เล่นไปถึงนะ ต่อมานะครับ ก็จะมีเพชรให้ รอบนี้ให้อยู่ทั้งหมด 15 เม็ดด้วยกันนะครับ รวมแล้ว 15 เม็ดนะ มีเป็นทองถัง EN ใบ 3 ดาวนะครับผม ตัว 3 ดาวใบปลดช่อง 1 ดาว 2 ดาว แล้วก็เหรียญตา EX นะครับผม ถัดมาก็จะเป็น Mobile Suit เบสนะครับ แล้วก็มีถัง EN เฉพาะหุ่นด้วยนะครับผม แล้วก็ นักบินใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะ นักบินใหม่ ไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม มีแต่ของเดิมๆหมดแล้วนะ จบนะครับ เรามาดูกันนะครับผมว่านักบินใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ชื่อว่าจูเลียนั่นแหละนะครับผม จูเลียจูลิสใช่ไหม พื้นฟู HP นะครับคำอธิบายตรงนี้จะมี 2 เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือจะต้องมีซีรีส์เดียวกับนักบิน 2 คนนะครับผม ก็รวมถึงเจ้าตัวจูเลียด้วยนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเป็นซีรีส์ไอออนบัตใครก็ได้นะครับ ต่อมา เงื่อนไขที่ 2 ก็คือเมื่อตัวเองถูกโจมตีนะครับผมจะมีโอกาส 15% นะครับ ตรงนี้นะที่จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองนะครับ ก็จะฟื้นฟูอยู่ที่ 10% นะครับ ค่า status ของจูเลียนะครับผมเมื่อ เต็ม 6 ดาวนะครับ level max แล้วก็เต็ม 6 ดาวแล้วเนี่ย ตัวเขาเนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความแม่นยำนะครับผมแล้วก็อัตราการหลบหลีกนั่นเองนะ ส่วนเรื่องของ BM นะครับผมเรากดเข้ามานะเราจะเห็นว่ามีนักบินเสริมขณะนี้นะครับ มีนักบินเสริมอยู่ 2 คนนะครับ โอเคเรามาดูกันนี่ก็จะเป็นผู้บัญชาการของเขานะรัตเชลใช่ไหม อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนี่คือผู้บัญชาการของเขาเอง แล้วก็อีกคนนึงนะครับผมโลกคุจันนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็เป็นคู่ขาที่เขาทำงานด้วยนะครับ ในเรื่องนั่นเอง ส่วนเรื่อง skill BM นะครับ ก็มีอยู่2 skill นะ คนหนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของเพิ่มความเสียหาย critical นะครับ ส่วนอีกคนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลดพลังโจมตีทั้ง beam ทั้งวัตถุนะ ถัดมานะครับผมมาดูวิธีการเคลียร์ผ่านด่านกันบ้างนะ ผมเชื่อว่าผู้เล่นหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะผ่านกันแล้วแหละนะครับ ด้วยความที่มันเป็นอีเวนต์เก่าวนมาให้เราเล่นกันนะครับ ซึ่ง ใน Extra Ultimate นะครับผมมันไม่ได้มี mobile suit ตัวใหม่นะครับ เป็น mobile suit ตัวเก่าที่เราได้ชิมลางกันแล้ว แล้วก็มี mobile suit 5 ดาวอยู่ 2 ตัวนะครับผม นอกนั้นก็เป็น mobile suit 4 ดาวเก่านะ อันนี้ คิดว่าก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไอ้เจ้าบาเอลนี่ ก็น่าจะเป็นตัวเก่านะตัวนี้ โอเค เราไปดูกันนะครับ mobile suit ที่เราจะต้องใช้จริงๆนะครับผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วก็มีไม่เยอะนะครับผม ในปัจจุบันเนาะเอา แบบ หุ่นรุ่นเก่าแล้วกันนะครับ รุ่นเก่าที่เราจะต้องใช้มันก็ สบายๆนะครับผมอีเวนต์นี้มันด้วยความที่เป็นอีเวนต์เก่ามันก็วนมาให้เราได้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเอาแค่นี้ก็น่า จริงๆแล้วเนี่ยเอาแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ mobile suit 3ตัวนี้นะ เริ่มแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวทำ damage นั่นเองนะซึ่งเจ้าตัว damage เนี่ยใช้ วิงตัวเก่าก็ได้นะครับใช้วิงตัวเก่าก็ได้ อันนี้ไม่มีการโจมตีโดน 100% นะครับผมแต่มีการไล่โจมตีซ้ำป้องกันสภาวะผิดปกตินั่นเองนะก็จะโดนแรงขึ้น 300% นะครับต่อมาก็จะเป็น mobile suit สายสนับสนุนนะครับผม กาเบล่าเทล่านะครับตัวนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเอาไว้ sup EN นั่นเองนะ support EN ชาร์จ EN ให้นะครับแล้วก็ที่ผมจะต้องห้อย Strike Freedom มาด้วยเนี่ยเหตุผลก็คือ 1 เลยก็จะเป็นสถานะ parry นะครับ 2 ก็จะเป็นสถานะเกราะเบาให้กับพวกทั้งหมดนะและสุดท้ายนะครับผมก็คือถ้าไม่ตายนะมีการ buff damage critical ด้วยนั่นเองนะครับโอเคไปกันเลยครับ โอเคครับผมเริ่มเกมมาเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะปล่อยเซอร์ไปเลยนะ ยืนแนวหน้า3ตัวแบบนี้ สบายๆนะครับ เริ่มมา step เดิมนะใช้ท่าไม่ตายยิงออกไปพวดเห็นไหมจบแล้วนะครับผมแล้วก็บาบาท็อปเปลี่ยนเป็นร่าง2ก็โดนเก็บเรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น 99 สายฟ้านะครับอันนี้ขอสารภาพก่อนนะว่าผมยังไม่ได้แตะนะครับยังไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ใน 99 สายฟ้าเนี่ยก็มีแต่ mobile suit เก่าที่เราเคยเจอมาแล้วนะครับก็เคยเจอใน Extra Ultimate นั่นแหละนะครับผมเพราะฉะนั้น เป็นตัวที่ไม่ได้น่ากลัวนะครับผมสามารถเล่นได้แบบสบายๆนะ เริ่มเกมมาเลยนะครับผมก็ยังจะเป็น step เดิมอยู่นะกับเบลาเทล่าชาร์จ EN ให้กับ Gundam Wing นะครับแล้วก็เนี่ยครับ Gundam Wing ใช้ท่าไม่ตายกวาดเรียบนะครับผมจบง่ายๆสบายๆเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่มานำเสนออีเวนต์เก่าที่วนมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะใน ID ของผมเนี่ยยังสามารถใช้ mobile suit รุ่นเก่าได้อยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าผู้เล่นถ้ามี mobile suit ที่เก่งกว่า3ตัวนี้ขึ้นไปนะครับผม แข็งแกร่งกว่า damage แรงกว่านะครับก็สามารถชนะมันได้แบบสบายๆนั่นเองนะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ